ในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ถึงต้น สองพัน เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่หลายค่ายหนังพยายามหาทางสานต่อแฟรนไชส์ซูเปอร์แมนที่เงียบหายไปนานหลังจากยุคคริสโตเฟอร์รีฟครับและก็มีนักแสดงหลายคนเนี่ยแสดงความสนใจจะรับบทนี้เพื่อเป็นบุรุษเหล็กซูเปอร์แมนคนต่อไปหนึ่งในชื่อที่ประหลาดใจที่สุดก็คือนิโคลัสเคจครับใครๆที่ติดตามเรื่องซูเปอร์แมนมาเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นแฟน comic ซูเปอร์แมนที่มีชื่อเสียงมากๆครับและก็อยากเป็นซูเปอร์แมนมากๆเขาอินกับตัวละครนี้อย่างจริงจังครับขณะที่ตั้งชื่อลูกว่าคาเอลซึ่งมันเป็นชื่อจริงของซูเปอร์แมนจากดาวคริปตันครับโดยนิโคลัสเคจเนี่ยเกือบได้สวมผ้าคลุมแดงจริงๆต้องเรียกว่าได้สวมเลยครับแต่ผลงานถูกพับไปก่อนในโปรเจกต์ที่มีชื่อว่าซูเปอร์แมน Rise ซึ่งกำกับโดยทิมเบอร์ตันผู้กำกับแบทแมนเวอร์ชันปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า แต่สุดท้ายหนังเรื่องนี้นะครับก็ถูกยกเลิกไปก่อนทั้งที่ทีมงานเนี่ยเตรียมพร้อมเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับและตัวนิโคลัสเคจเองเนี่ยก็เตรียมพร้อมสำหรับบทบาทซูเปอร์แมนผมยาวแบบได้ลองชุดเตรียมพร้อมอะไรหลายๆอย่างเรียบร้อยแล้วและมันก็ได้กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันเป็นจริงครับและก็ยังถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ว่านี่เนี่ยจะเป็นซูเปอร์แมนที่แปลกแหวกแนวและอาจจะเปลี่ยนโฉมฮอลลีวูดไปอีกแบบก็เป็นได้หากโปรเจกต์นั้นเกิดขึ้นจริงและถ้าถามว่ามันมีปัญหาอะไรทำไมโปรเจกต์นี้ถึงถูกพับไปก็รอชมคลิปหน้านะครับ